อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติวอนหยุดทะเลาะเรื่องมวยไทยกุนขแมร์ชี้ชัดศิลปะได้รับอิทธิพลสืบต่อกันมาหลายแขนง ผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อนรินทร์ธามาศซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ได้โพสต์คลิปวิดีโอของอาจารย์เฉลิมชัยศิลปินแห่งชาติชาวเชียงรายที่ออกมาพูดถึงประเด็นดราม่ามวยไทยและกุนขแมร์พร้อมแคปชั่น อาจารย์เฉลิมชัยขอพูดเรื่องศิลปการต่อสู้มวยไทยและมวยกัมพูชาหน่อยครับที่มาของเรื่องนี้เป็นเพราะกัมพูชาได้เคลมว่ามวยไทยเป็นศิลปะที่ได้รับอิทธิพลมาจากโบกาตอซึ่งเป็นศิลปะการต่อสู้โบราณของพวกเขานำมาซึ่งดราม่าบานปลายเป็นเรื่องระดับประเทศอาจารย์เฉลิมชัยกล่าวว่า ศิลปะได้รับอิทธิพลต่อกันมาไม่ว่าจะแขนงไหนก็ตามสุดท้ายบ้านเมืองใดที่มีความเข้มแข็งและเจริญรุ่งเรืองก็จะพัฒนาศิลปะแขนงนั้นนั้นได้และเมื่อถึงสมัยอาณาจักรอยุธยาถือว่าขึ้นสู่จุดสุดยอดของศิลปะทุกด้านทุกแขนงโดยมีอัตลักษณ์ที่คลี่คลายตัดทอนสร้างสรรค์ให้มาเป็นของตัวเอง ซึ่งถือเป็นไทยแท้มากๆแต่เมื่อถามว่ามีเจือปนกับที่อื่นด้วยไหมก็ต้องยอมรับว่ามีแต่ได้ถูกนำมาสร้างสรรค์ใหม่แล้ว เช่นเดียวกับการวาดรูปที่ใหม่ๆศิลปินก็จะวาดไปตามที่ได้รับอิทธิพลจากสิ่งที่เคยพบเห็นก่อนนำมาพัฒนาให้คลี่คลายเป็นของตัวเองไปในที่สุดซึ่งก็เหมือนกับมวยที่อาจจะได้รับอิทธิพลมาจากขอมอยู่แล้วแต่ได้นำมาดัดแปลงสร้างสรรค์คิดค้นใหม่รวมถึงมีพื้นฐานของเดิมอยู่แล้วด้วยจึงถือได้ว่า ได้พัฒนาจนกลายเป็นแม่ไม้มวยไทยอันเป็นอัตลักษณ์ยิ่งประเทศไหนเจริญก็จะพัฒนาเร็วสุดท้ายนี้ศิลปินแห่งชาติชาวเชียงรายได้กล่าวว่า ศิลปวัฒนธรรมเป็นของมนุษย์ทั้งโลกไม่ใช่ของประเทศใดประเทศหนึ่งฉะนั้นอย่าได้ทะเลาะกันเลยเพราะทุกประเทศก็มีดีเหมือนกันแต่อัตลักษณ์สำคัญที่สุดเพราะสุดท้ายจะเป็นงานศิลปะบริสุทธิ์ที่ตัดทอนลดทอนอิทธิพลอื่นลงให้เหลือน้อยที่สุดให้เหมือนสมัยอยุธยาส่วนนานาประเทศที่มีอัตลักษณ์ของเขาอย่างอังกฤษฝรั่งเศสอิตาลีเมียนมากัมพูชาไทยต่างก็มีอัตลักษณ์ของตัวเองเช่นกัน นั่นคือสิ่งที่ได้รับการสร้างสรรค์และเป็นตัวตนของอารยธรรมแต่ละประเทศ